สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ ก็ในช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเดือนธันวาคม หกห้า นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี หกห้า แล้วนะคะยังไงก็ขออวยพร ปีใหม่ให้กับทุกๆท่านล่วงหน้าเลยนะคะ ขอให้ในปี หกหก นี้นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้โชคดี ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ค่ะก็ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะสำหรับชาวราศีกุม ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะค่ะ เราก็จะดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ การงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เรามาดูทางด้านของการงานกันก่อนนะคะ การงานในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ จะถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ ท่านจะได้ทำในสิ่งที่ท่านปรารถนา หรือต้องการนะคะ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่เคยมีมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ จะลดน้อยถอยลงนะคะ ท่านจะมีโอกาสได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือ คิดที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะสำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงานก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานย้ายงานอย่างที่ใจท่านปรารถนานะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ วางแผนที่จะลงทุนหรือทำกิจการอะไรนะคะ ท่านก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ต่อยอดแล้วก็ทำในสิ่งที่ท่านวางแผนแล้วก็ตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ท่านตัวของท่านเองก็จะมีความรู้สึกว่า จะมีความรู้สึกมีพลัง อยากลุกขึ้นมาทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจให้กับการทำงานเป็นอย่างมากนะคะ และแม้ว่าในงานที่ท่านทำในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ หรืออาจจะเกิดการขัดแย้งหรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับผู้ร่วมงานนะคะ แต่ ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านมั่นใจนะคะว่าท่านจะสามารถ ผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆ แล้วก็ความขัดแย้งต่างๆเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า ยังไงแล้วเนี่ยก็ท่านเนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็ชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ แต่ตัวของท่านเองนะคะ ในช่วงนี้ก็จะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าก็จะมีพลังที่จะรู้สึกว่าอยากทุ่มเทให้กับการทำงาน และรู้สึกว่าอยากฮึดขึ้นมาสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ผู้บังคับบัญชาก็จะเมตตาเอ็นดู แล้วก็จะช่วยเหลือสนับสนุนท่าน และไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ขอให้ท่านมั่นใจค่ะว่าท่านจะพบกับแสงสว่าง แล้วก็จะค้นหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีชื่อเสียงจะมีเครดิตในด้านการงานนะคะ จะเป็นการงานของท่านเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วก็ให้ความไว้วางใจนะคะ สำหรับท่านที่ทำการค้าหรือทำธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้ก็จะถือว่าเป็นจังหวะที่จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ เยอะขึ้น การค้าการขายของท่านจะดีขึ้น จะมีคนเข้ามา ช่วยสนับสนุนทางด้านการค้าการทำธุรกิจของท่านนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานด้านออนไลน์นะคะ หรือเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน อันนี้ก็ยิ่งจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ แล้วในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็นช่วงที่ท่านเนี่ยจะมีเสน่ห์ในคำพูดนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด การติดต่อสื่อสาร การเจรจาพูดคุยนะคะ หรือท่านที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ จะ สามารถที่จะทำงานให้ได้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ จะมีผลตอบแทนที่ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ก็ถือว่า มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ การเงินของท่านจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ท่านที่รอการอนุมัติสินเชื่อก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะคะ จะมีข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามานะคะ ท่านที่ทำการค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ จะสร้างผลกำไรผลตอบแทนที่ดีที่เยอะให้กับท่านนะคะ ส่วนท่านที่อยากได้บ้านได้รถนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ท่านก็ยังมีโอกาสดีๆทางด้านการเงินเข้ามานะคะ การเงินของท่านในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ จะกลับมาดีขึ้นนะคะ แบบไม่คาดฝันนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ จะเจรจาค้าขายอะไรเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ก็จะได้ เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ท่านที่ทำธุรกิจก็จะมีความมั่นคงทางธุรกิจนะคะ จะมีผลตอบแทนที่ดี นอกจากนี้ในช่วงนี้ในเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะคะ ถ้าจะ ท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ ก็เสี่ยงได้นะคะ ก็พอให้เป็นกำลังใจนะคะ นอกจากนี้ท่านยังมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทางนะคะ แล้วก็จะมีโชคจากคู่ครองของท่านหรือจากคู่ค้าของท่านนะคะ ท่านที่ทำงานด้านออนไลน์หรือเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินหรือรายได้มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านทางด้านการเงินนะคะ ถือว่าในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ เป็นจังหวะที่การเงินของท่านจะมีความมั่นคงเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของความรักนะคะ ความรักในเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนธันวาคม หกห้า นี้ท่านจะมีเสน่ห์นะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา สานสัมพันธ์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนกับท่านนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ คนที่เคยคบเคยคุยเก่าๆที่ห่างหายกันไปจะหวนกลับมาด้วยนะคะ ก็ให้ท่านพิจารณาให้ดีนะคะ เลือกคนที่ถูกใจและคนที่ใช่ ตรงกับใจของท่านนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ในช่วงนี้ท่านกับคู่ของท่านอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน หรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรืออาจจะเกิดการระแวงสงสัยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง ในเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของการที่จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการที่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีอะไรก็ขอให้ท่านอดทนใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆหันหน้ามาคุยกัน อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ ขอให้พยายามใช้เหตุใช้ผล ในการคุยกันนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เช่นอาการหวัดไอนะคะ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับการทำงานหนักนะคะ เช่นอาการปวดกล้ามเนื้อปวดบ่าคอหลังไหล่นะคะ แล้วก็โรคกรดไหลย้อนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ก็ขอให้ท่านหมั่นดูแลสุขภาพไว้นะคะ แล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลา ที่จะทำกิจกรรมที่จะทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็อย่าข้ามเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไปนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวยมีโชคลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ